คนส่วนใหญ่เข้าใจว่าการปฏิบัติธรรมต้องมีสถานที่ ต้องมีช่วงเวลา มีฤกษ์ยาม มีท่าทางหรือมีรูปแบบของการประกอบพิธีกรรมอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่สิ่งเหล่านี้คือคติของศาสนาพราหมณ์ ศาสนาผี หรือบรรดาศาสนาเทวนิยมทั้งหลาย ที่ให้ความสำคัญกับเรื่องของรูปแบบพิธีกรรม ความขลังและความศักดิ์สิทธิ์ โดยมองว่าการปฏิบัติเหล่านั้นบ่งบอกว่าตนกำลังทำความดีหรือเป็นคนดี และยังเป็นทางมาของก้อนบุญหรือแต้มบุญที่ตนจะได้สะสมเก็บไว้เพื่อนำไปใช้เสวยยังโลกหน้า แต่พุทธศาสนาไม่มีคติเหล่านั้น การปฏิบัติธรรมในพุทธศาสนาคือการมุ่งขัดเกลาตนเองอยู่ด้วยความเพียรอยู่ในทุกขณะจิต การทำความเพียรหรือสัมมาวายามะจึงไม่ได้จำกัดด้วยอิริยาบถ ด้วยสถานที่ ด้วยฤกษ์ยาม หรือด้วยพิธีกรรมอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่เป็นเรื่องของการฝึกกาย วาจา และใจของตนให้ถูกต้องอยู่ในทุกอิริยาบถ ในทุกขณะจิต ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหน อยู่กับใคร หรือกำลังทำอะไรอยู่ ความเพียรสี่อย่างที่บุคคลควรประกอบอยู่ในทุกขณะจิตนั้นได้แก่ หนึ่ง สังวรปทาน คือการประกอบความเพียรในการป้องกันจิต ไม่ให้อกุศลธรรมอันเป็นสิ่งชั่วร้ายที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้นได้ ได้แก่การเพียรเฝ้าระวังจิตจากความโลภ ความโกรธ ความอิจฉา ความพยาบาท ความขี้เกียจ เป็นต้น สอง ปหานปทาน คือการประกอบความเพียรในการละอกุศลธรรมอันเป็นสิ่งชั่วร้ายที่เกิดขึ้นแล้วให้หมดไป สงบระงับไป ถ้าจิตโลภอยู่ โกรธอยู่ อิจฉาอยู่ พยาบาทอยู่ ขี้เกียจอยู่ ก็ให้รู้ว่าจิตกำลังถูกสิ่งเหล่านั้นกลุ่มรุมอยู่ แล้วใช้ความเพียรในการข่มจิตเพื่อลดละเลิกจากอกุศลธรรมเหล่านั้น สาม ภาวนาปทาน คือการประกอบความเพียรในการทำกุศลธรรมต่างๆที่ยังไม่มีให้เกิดมีขึ้น ได้แก่สติ ความอดทน ความเมตตา ความกรุณา ความข่มใจ หรืออภัยทานเป็นต้น สี่ อารักขณาปทาน คือการประกอบความเพียรในการทำกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้ว ให้พัฒนาเจริญงอกงามยิ่งยิ่งขึ้นไป ให้ละเอียดปราณีตยิ่งยิ่งขึ้น อดทนได้มากขึ้น เมตตากรุณาและอภัยทานที่แผ่ไพศาลมากยิ่งขึ้น ที่ให้ได้แม้แต่กับคนที่เราเกลียดเป็นต้น